สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามีคำถามจากทางบ้านนะครับซึ่งเราก็อยากจะทำคลิปนี้มานานแล้วครับมีคำถามว่ากุมารทองสายเทพหรือสายเทพกึ่งพรายหรือกุมารทองอื่นๆนะครับทำไมถึงจะต้องมีมวลสารผงพรายอยู่ด้านในแล้วเขาได้เอาวิญญาณของมวลสารนั้นมาใช้หรือเปล่าวันนี้ผมมีคำตอบครับอยู่นะครับคือกุมารทองของวัดสามงามนะครับซึ่งทำจากเนื้อมวลสารดินเจ็ดป่าช้าเถ้ากระดูกเด็กตายต่างๆตามสูตรของหลวงพ่อเต๋คงทอง และกุมารอื่นๆด้วยนะครับที่มีการสร้างด้วยมวลสารพรายกุมารต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันครับว่า วิธีการที่เขาสร้างกันเนี่ยเขาเอามวลสารเนี่ยมาทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้มันขลังขึ้นหรือเปล่าอ่ะผมมีคำตอบเลยคือจริงๆแล้วในดวงจิตวิญญาณของกุมารทองต่างๆนะครับที่มีการใช้มวลสารผงพรายกุมารเนี่ยก็มีเหมือนกันครับที่มีการนำดวงจิตดวงวิญญาณอย่างนั้นมาใช้นะครับแต่ถ้าเป็นสายเทพนะครับหรือสายเทพกึ่งพรายหรือกุมารทองทั่วไปนะครับที่ออกตามสำนักหรือตามวัดเนี่ยที่มีการปลุกเสกสร้างตามพิธีกรรมโบราณนะครับจริงๆเขาไม่ได้เอาเขาเรียกว่าไม่ได้เอาเจ้าของของเถ้ากระดูกหรือเจ้าของของมวลสารต่างๆเนี่ยมาใช้งานหรอกครับจริงๆแล้วมันเป็นการพลีมวลสารมาใช้พลีก็คือหมายถึงว่า มวลสารไหนนะครับที่มีการเฝ้าของเจ้าที่ที่แรงๆนะครับเช่นเมนนะครับเช่นป่าช้านะครับหรือที่ต่างๆที่มีเทวดาอารักขาอาศัยอยู่หรือมีเทพกึ่งพรายอาศัยอยู่ ที่เขาปกปักรักษามวลสารเหล่านั้นนะครับเช่นเมนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตะไคร่เสมานะครับหรือมวลสารดินขุยปูหรือจะเป็นดินใจกลางตลาดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีเทวดาอารักขาอยู่ทั้งนั้นเลยและเป็นเทวดาที่เขาเรียกว่าทำให้พื้นที่เหล่านั้นทำมาค้าขายได้เขาก็เลยเชื่อว่าดินเหล่านั้นนะครับเมื่อเอามาทำเป็นขึ้นรูปเป็นกุมารเนี่ยก็มีพลังอำนาจในการค้าขายในการใช้มวลสารเองนะครับเหมือนกับดินใจกลางตลาดอะไรเงี้ยก็คิดว่าค้าขายดี ดินเจ็ดป่าช้านะครับก็ถือว่าเจ้าที่แรงมากนะครับก็ทำให้พลังของดวงจิตวิญญาณนั้นแรงขึ้นนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณตลอดรายการเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับดินเจ็ดนานะครับนาก็เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินนะครับก็ประมาณว่าทำมาค้าขายดีดินเจ็ดไร่นะครับก็คือ พืชสวนไร่นาไหนที่มีการเพาะปลูกแล้วมันดีๆเขาก็จะเอาดินตรงนั้นมาซึ่งเขาจะเชื่อว่าเจ้าที่แรงเทวดาดีนะครับจะอวยพรให้กับคนที่นำมวลสารตรงนั้น พลีนะครับขออนุญาตนั่นเองนะครับนำไปสร้างเป็นวัตถุมงคลต่างๆไม่ใช่แค่กุมารทองอย่างเดียวด้วยนะเป็นอย่างอื่นแล้วก็ได้ด้วยนะเป็นพระศรีวลีเป็นชูชกอะไรเงี้ยเป็นนางกวักอะไรอย่างเงี้ยหรือมวลสารพระเครื่องต่างๆนะครับก็มีความเชื่อตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับ มวลสารพรายกุมารต่างๆอย่างเช่นกุมารทองรุ่นนี้มีผงพรายกุมารอุดอยู่ด้านหลังหรือลูกอมพรายกุมารหลวงปู่ทิมอะไรเงี้ยหรือลูกอมพรายกุมารหลวงพ่อสาครหรืออื่นๆนะครับพระเครื่องหลวงพ่อเต๋เพราะฉะนั้นนะครับคือไม่ได้นำดวงจิตวิญญาณของศพเหล่านั้นมานะครับเขาจะแค่นำมวลสารที่เทวดาอารักขาอยู่นะครับตรงไหนมันแรงๆบ้างเขาก็เอามานะครับดินเจ็ดท่าน้ำอย่างเงี้ยคนขึ้นไปมาบ่อยๆเขาก็เชื่อว่าดินตรงนั้นน่ะเป็นดินมงคลก็นำดินนั้นนะครับมาปั้นขึ้นรูปเป็นกุมารทองที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมี2ประเภทประเภทพลายล้วนๆเลยก็คือเอาเขามาเลยก็มีฮะหรือเป็นสายพลายที่นำเฉพาะมวลสารมาแล้วเรียกพลายใส่เข้าไปอีกทีนึงก็มีครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสายเทพสายเทพกึ่งพลายหรือผีดีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือเขาจะไม่ได้นำดวงจิตวิญญาณของเจ้าของดินต่างๆมาใช้นะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกุมารเทพนะครับหรือกุมารทองต่างๆหรือวัตถุมงคลอื่นๆที่เราเห็นว่าทำจากดินเจ็ดป่าช้ามวลสารต่างๆที่มันเฮี้ยนๆเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ไปบังคับดวงจิตวิญญาณของเจ้าของมานะอันนี้สบายใจได้เลยเขาแค่พลีเป็นมวลสารแล้วก็เอามาทำเป็นเคล็ดในความเชื่อเหมือนพวกเบี้ยแก้อะไรเงี้ยเบี้ยก็คือเป็นหอยเบี้ย ใช้แก้ต่างๆนะแล้วก็เบี้ยนี่ก็ใช้แทนเงินด้วยก็เกี่ยวกับเรียกทรัพย์อะไรพวกนี้ก็มีความเชื่อกันไปต่างๆนานาประมาณนี้นะครับหรืออื่นๆด้วยนะครับเครื่องรางต่างๆนะครับเหมือนพระศรีวลีหรือนางกวักนางกวักก็เป็นพุทธศิลป์ทางด้านยกมือก็จะเชื่อว่าเรียกลูกค้านะครับแล้วก็อัดไปด้วยมวลสารเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เครื่องรางเหล่านั้นนะครับเป็นมงคลยิ่งขึ้น วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้มาศึกษาร่วมกันบางคนเนี่ยอยากเช่าวัตถุมงคลแต่ไม่ทันอย่างเงี้ยคลิปลงไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองสอบถามมันเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็คืออาจจะมีรุ่นอื่นนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะทันจริงๆก็กดกระดิ่งตั้งไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับด้านล่างสำหรับท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชากุมารทองต่างๆหรือเครื่องรางต่างๆนะครับรางกวักอื่นๆนะครับหรือเครื่องรางสายเขาอ้อนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์เครื่องรางมงคล .com นะครับเข้าไปใน Google เลยครับพิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคลร้านด้วยนะร้านเครื่องรางมงคลก็ขึ้นแล้วนะครับหรือว่าท่านจะแอดไลน์ ID เข้ามานะครับที่ @ok007 ครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับ 0986696484 ครับหรือท่านที่ชื่นชอบในการใช้ Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook ของร้านเครื่องรางมงคลได้เลยครับ
www เครื่องรางมงคล .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ